สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกันวันพุธนะคะ วันนี้เป็นวันพุธที่ 11 ธันวาคมปี 2024 นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปแล้วก็ขอบคุณที่กดไลค์ให้กับวิดีโอเนาะยังไงอากาศเย็นๆนะช่วงนี้ทุกคนดูแลสุขภาพขอให้ทุกคนที่รับชมคลิปวันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ มาดูการอัปเดตกันต่อในเรื่องประกันสังคมนิดหนึ่งนะคะ ในปี 2025 ซึ่งจริงๆแล้ว วันเคยลงคลิปประมาณนี้ไปแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็จะมาสรุปอีกนิดนึงนะคะว่าเขาบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดของประกันสังคมจะเกิดขึ้นในปี 2025 เนี่ย มีอะไรบ้างนะ ก็ ในปี 2025 นะทุกคนกำลังใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็วนะทุกคนปีปีหนึ่งก็รู้สึกว่าผ่านไป เนาะเร็วมาก แล้วก็สิ่งสำคัญคือต้องรู้ว่าจะคาดหวังอะไรได้บ้างจากมุมมองการเงินส่วนบุคคลเมื่อปีใหม่เริ่มต้นขึ้นนะคะ ทุกคนแม้ว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนโยบายสำคัญใดๆต่อประกันสังคม แต่ก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงสำคัญบางประการที่ทั้งผู้เกษียณอายุและคนงานอย่างเราเนี่ยควรจะทราบนะคะ ในแต่ละปีนะคะเขาบอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างที่เกิดจากอัตราเงินเฟ้อนะคะ รวมถึงการเปลี่ยนแปลงที่ขึ้นอยู่กับการเติบโตของค่าจ้าง และนี่ก็คือผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นต่อสิทธิประโยชน์ด้านประกันสังคมของคุณในปัจจุบันแล้วก็อนาคตนะคะ ภาษีที่ถูกหักจากเงินเดือนของคุณและอื่นๆอีกมากมายนะคะ เราก็ควรจะพอทราบนะคะ อันที่หนึ่งนะคะที่เขาพูดถึงก็คือจะมีการเปลี่ยนแปลงในปีหน้า อันนี้พอทราบกันแล้วนะเรื่องโคล่าปี 2025 เนี่ยก็มีการอาจกล่าวได้ว่านะคะการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดก็คือที่จะเกิดขึ้นกับระบบประกันสังคมในปี 2025 ก็คือการปรับค่าครองชีพประจำปีของโคล่า แน่นอนนะคะว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยได้ลดลงอย่างมาก แล้วก็ด้วยเหตุผลนี้นะคะ โคล่ามีผลบังคับใช้ในปี 2025 จึงไม่ได้เพิ่มขึ้นมากเท่ากับในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะทุกคน ก็อย่างไรก็ตามนะคะ ผู้ได้รับเงินประกันสังคมจะยังคงได้รับการปรับเงินเดือนขึ้น 2.5% ในปี 2025 ตามหลัก ที่เขาคำนวณออกมานะคะ การปรับเงินเดือนนี้จะมีผลบังคับใช้ กับการจ่ายเงินในเดือนธันวาคม ปีนี้นะคะ ปี 2024 แต่เนื่องจากเงินประกันสังคมได้รับการชำระเงินล่วงหน้า 1 เดือน จึงจะแสดง ในเงินเดือนที่คุณได้รับในเดือนมกราคมปี 2025 นะคะ เป็นอันดับแรก ก็หมายความว่าหากคุณได้รับเงินเดือน รายเดือนนะคะ 1,900 ดอลลาร์เนี่ย ซึ่งเป็นค่าเฉลี่ยของคนงานที่เกษียณอายุแล้ว คุณจะได้รับการปรับขึ้นเงินเดือนเนี่ยประมาณ 48 ดอลลาร์ต่อเดือนในปี 2025 ก็คือ 2.5% นะคะ มาดูสิทธิประโยชน์ประกันสังคมสูงสุดนะคะ ก็ผลประโยชน์ประกันสูงสุดที่เป็นไปได้สำหรับผู้ที่เกษียณอายุเต็มจำนวนในปี 2024 ก็คือ 3,822 ดอลลาร์นะคะ เนื่องด้วยมีการปรับเปลี่ยนวิธีการคำนวณประกันสังคม แล้วก็มีวิธีการปรับดัชนีรายได้ในปีที่ผ่านมาตามอัตราเงินเฟ้อก็ทำให้ในปี 2025 ผลประโยชน์สูงสุดจะอยู่ที่ 4,018 เหรียญดอลลาร์ต่อเดือนนะคะ หรือมากกว่า 48,000 ดอลลาร์ต่อปีนะคะ ผู้ที่รอรับเงินประกันสังคมอาจได้รับเงินมากกว่านี้ในปี 2025 ผู้ที่เกษียณอายุเมื่ออายุ 70 ปีนะคะ จะได้รับเงินช่วยเหลือสูงสุดนี่ 5,108 ดอลลาร์ต่อเดือน ซึ่งคิดเป็นรายได้เกษียณที่ได้รับ การคุ้มครองเงินเฟ้อเกือบ 61,300 ดอลลาร์ต่อปีนะคะ ต่อไปในเรื่องของรายได้สูงสุดที่ต้องเสียภาษีนะคะ เขาบอกว่านี่คือการเปลี่ยนแปลงระบบประกันสังคมที่นำไปใช้กับคนงานปัจจุบันนะคะ ในแต่ละปีเนี่ยจะมีจำนวนเงินสูงสุดของรายได้ที่ได้รับ ที่ต้องเสียภาษีประกันสังคม แล้วก็ไม่เหมือนกับโคล่า และก็การปรับเปลี่ยนอื่นๆเนี่ยอาจเปลี่ยนแปลงนี้จะอิงตามการเติบโตของค่าจ้างไม่ใช่เงินเฟ้อนะคะสำหรับปี 2025 นะคะ รายได้สูงสุดที่ต้องเสียภาษีสำหรับประกันสังคม ซึ่งเรียกอย่างเป็นทางการว่าฐานเงินสมทบและผลประโยชน์จะเพิ่มขึ้นเป็น 176,100 ดอลลาร์สหรัฐนะคะ รายได้ที่สูงถึงจำนวนนี้จะต้องเสียภาษีประกันสังคม ซึ่งอยู่ที่ 6.2% สำหรับพนักงานแล้วก็นายจ้างของพวกเราๆนะคะที่ทำงานนะเนาะ แล้วก็มาดูในเรื่องของการทดสอบรายได้นะคะ ว่าจะเป็นยังไงมั่งมาดูกันเลยนะคะ เขาบอกว่าหากคุณรับสิทธิประโยชน์จากประกันสังคม แล้วก็ยังไม่ถึงเกษียณเต็มที่นะคะ ก็คือยังไม่ถึงเกษียณ full retirement age นะคะ คุณอาจถูกหักสิทธิประโยชน์บางส่วนหรือทั้งหมดหากคุณมีรายได้มากกว่าจำนวนหนึ่งนะคะ ในปี 2025 นะคะ การทดสอบรายได้เนี่ยสำหรับผู้ที่ถึงอายุเกษียณเต็มจำนวนสิ้นปีจะอยู่ที่ 1,950 ดอลลาร์ต่อเดือน เพิ่มขึ้นจาก 1,860 ดอลลาร์ในปี 2024 สำหรับรายได้ที่เกินเกณฑ์ดังกล่าวนะคะ จะมีการหักเงิน ตรงนี้ออกนะคะ 1 ดอลลาร์สำหรับรายได้ส่วนเกิน 2 ดอลลาร์นะคะ หากคุณจะถึงเกณฑ์ Full Retirement Age นะคะ ในปี 2025 ขีดจำกัดรายได้หรือรายเดือนจะอยู่ที่ 5,180 ดอลลาร์ เพิ่มขึ้นจาก 4,960 ดอลลาร์ และจะนับเฉพาะเดือนก่อนเดือนเกิดของคุณเท่านั้นนะคะ หากเกินเกณฑ์นี้นะคะ สวัสดิการก็จะถูกหัก 1 ดอลลาร์สำหรับรายได้เกิน 3 ดอลลาร์นะคะ เขาบอกว่า เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่กว่านี้อีกหลังปี 2025 หรือไม่นะคะ อย่างที่คุณเห็นนะคะ การเปลี่ยนแปลงของระบบประกันสังคมในปี 2025 ล้วนเกี่ยวกับอัตราเงินเฟ้อ แล้วก็การเติบโตของค่าจ้างนะคะ ไม่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงกฎหมายหรือแนวนโยบาย อย่างไรก็ตามนะคะ มีโอกาสสูงที่หลังจากปี 2025 เราอาจเห็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญบางอย่างประการหนึ่งนะคะ คาดว่าค่าเงินในระบบประกันสังคมจะหมดลงในปี 2034 เว้นแต่จะมีการเปลี่ยนแปลง ใดๆนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าโปรดทราบนะคะว่าประธานาธิบดีที่ได้รับการเลือกตั้งมีความเห็นเกี่ยวกับระบบประกันสังคมที่แตกต่างจากประธานาธิบดีคนก่อน ดังนั้นนะคะ เราอาจเห็นการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงในระบบประกันสังคมในปีต่อๆไปนะคะ อันนี้ทุกคนที่เกษียณนะคะ หรือกำลังจะเกษียณนะคะ อาจจะเป็น ข่าวดี เกี่ยวกับประกันสังคมนะคะ ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จะเกิดขึ้นหลังจากปี 2025 นะคะ อันนี้ก็เป็น ในเรื่องการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดของประกันสังคมที่จะเกิดขึ้นในปี 2025 ก็เขาเอาสรุปมาคร่าวๆก็มีในเรื่องของ โคล่านะคะที่เพิ่มขึ้น 2.5% นะคะ บางคนก็อาจจะได้ เพิ่ม 48 เหรียญดอลลาร์ต่อเดือนนะคะ ถ้าแล้วแต่ฐานเงินเดือนนะคะ แต่ถ้าคนที่ full retirement age แล้วนะคะ เขาก็จะอาจจะได้รับประมาณ 50 ดอลลาร์ต่อเดือนนะคะ ก็จะได้รับสูงสุดนะ แล้วก็ในเรื่องของสิทธิประโยชน์ประกันสังคมสูงสุดนะคะ ที่เขา ให้เป็นข้อๆมานะคะ ก็รายได้ที่ต้องเสียภาษี นะคะ ที่เขา สรุปมาให้นะ สูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะ เนาะอันนี้ก็เป็น เรื่องเกี่ยวกับประกันสังคมในปีหน้า แล้วก็หลังจากปี 2025 เนี่ยเขาก็ น่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างที่เขาบอกนะคะทุกคนว่า เพราะว่าประธานาธิบดีคนปัจจุบันแล้วก็คนที่จะมาเป็นในปีหน้าเนี่ย ความคิดเห็นเรื่องประกันสังคมเขาบอกว่ามันค่อนข้างจะแตกต่างกับคนก่อนนะคะ ก็มาดูกันนะทุกคน มีคำถามใต้วิดีโอวันนะคะ เกี่ยวกับ เงิน Medicare กับประกันสังคมนะคะ เห็นนิดนึงนะคะ เห็นพี่เขาถามในเรื่องนี้มาเดี๋ยวนะคะ วันจะดูนิดนึง ไปไหนแล้ว พี่เขาถามเรื่องเงินประกันสังคมคือเงิน Medicare ที่เขาหักจากเงินโซเชียล ใช่หรือเปล่า อันนี้นะคะ ถ้าทำงานนะคะ ถ้าเห็นเช็คที่เขาจ่ายมามันก็จะมี ภาษีหักหน้าที่จ่ายนะคะ แล้วก็มีเงินที่เขาหัก ssn นะคะแล้วก็มีเงินหัก Medicare มันก็ไม่ใช่เงินอันเดียวกันนะทุกคนเป็นคนละอย่างเขาหักคนละอย่าง ก็เวลาคุณทำงานเวลาคุณได้เช็คมามันก็จะมีเงินMedicare ที่หักไปแล้วก็เงิน โซเชียลอีกต่างหากนะคะทุกคน อันนี้ คนละอย่างเนาะ เงิน Medicare ก็ Medicare นะคะเงินโซเชียลก็ คนละอย่างอะทุกคนอธิบายยังไงดี <laughs> ไม่แน่ใจว่าพี่เขาเคย ดูเช็คไหมอะเวลาเขาเรียกอะไรเขาจ่ายเช็คแต่ละเดือนอะนะคะ เงินประกันสังคมก็ประกันสังคมนะคะเงิน Medicare ก็คือเป็นค่ารักษาพยาบาลเราเมื่อเราเกษียณนะคะคุณจะสามารถ เขาเรียกอะไรล่ะสมัคร Medicare ได้เมื่อคุณอายุ65นะคะทุกคนจะเข้า65อะไรประมาณนี้นะคะเขาจะหักคนละอย่างนะคะแต่ว่ามันก็หักเข้าใน สิทธิประโยชน์ของคุณในเวลาคุณเกษียณนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีก คำถามใต้วิดีโอนะคะ มีพี่คนหนึ่งที่เขาพูดถึงที่วันคุยเรื่องโอบามาแคร์เมื่อวานนะที่ทรัมป์ให้สัมภาษณ์นะคะ ก็จริงๆเขาก็เห็นด้วยเกี่ยวกับว่าโอบามาแคร์เนี่ยแพงมากนะคะถ้าทำงานรายได้ต่อปี 40,000 50,000 เหรียญต่อปีเนี่ยเสียค่าประกัน รายเดือน500ถึง600ต่อเดือนแบบการรักษา 60-40 เนี่ยเราจ่าย60ประกันจ่าย40ค่ารักษาเป็นแบบ 10,000 เนี่ยเราต้องจ่าย 6,000 น่ะเขาบอกว่า จ่ายมาแล้วโดนทั้งจ่ายรายเดือนอีกต้องไปจ่ายรักษาค่าพยาบาลอีกนะคะก็คือแพงอ่ะทุกคน แพงเพราะว่าแต่ก่อน ที่วันมาใหม่ๆวันไม่มีประกันแล้วมัน มีบางอย่างที่ วันอ่ะ จะต้องไปโรงพยาบาลแล้วแฟนวันอ่ะต้องไปเสีย ค่าประกันนะคะก็ไปถามโอบามาแคร์แพงมากก็เลยไปซื้อประกันอีกที่หนึ่งก็แพงอยู่ดีนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นความรู้ที่พี่เขาเขียนใต้คลิปมันมานะคะทุกคนไปอ่านได้นะ จริงๆอย่างมันบอกกันนะคะค่าแรงมันไม่ได้สอดคล้องกับค่าใช้จ่ายเพราะว่าบางคนที่วันทำงานด้วยนะคะ ไม่มีประกันเลยเพราะว่าเขาไม่สามารถจ่ายประกันได้ เพราะว่าค่าแรงอ่ะมันน้อยไปจ่ายประกันหมดอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน เขาก็พยายามรักษาสุขภาพไม่ต้องไปโรงพยาบาลบ่อยๆอะไรประมาณนี้ ถ้าแพง จะดูว่า4ปีที่ทรัมป์เนี่ยเข้ามาเขาจะทำอะไรเกี่ยวกับ insurance ได้บ้างนะคะถ้าเกิดแพงขึ้นเรื่อยๆวันก็จะไม่เอานะทุกคน ไม่มีประกันนะคะรอจนเราอายุ65เดี๋ยวเราไปสมัคร จ่ายออกจ่ายจากกระเป๋าเรา ครั้งเดียวดีกว่า เพราะว่าเราจ่ายประกันแล้วนะคะ ถ้า deductible เราจ่ายตอนนี้นะทุกคนแรกๆที่วันทำนะ 1,000 เหรียญนะคะ deductible แต่ว่าตอนนี้มันขึ้นมาเยอะมาก นะคะเขาผลักภาระให้ พนักงานแล้วก็บริษัทเนี่ยจ่ายน้อยลง มันก็ เหมือนเราต้องมาจ่ายค่าประกันแต่ก็ไปหาหมอเราก็ต้องจ่ายอยู่ดีอะไรเนี่ยมันคือมันเยอะ แต่ถ้าเกิดเป็นอะไร ที่เป็นอะไรฉุกเฉินที่ต้องจ่ายมากๆแล้วก็อาจจะคุ้มแต่ว่ารายได้เรามันไม่สอดคล้องอย่างที่บอกอะเนาะ อยากมาคุยเรื่องประกันสุขภาพบริษัท insurance มากเลยทุกคน เดี๋ยวว่าคลิปไหนที่เราพอจะมาคุยเรื่องนี้ได้นะคะ ก็คือคุยให้ฟังอะนะว่าเป็นยังไงบ้าง โอเค ทุกคนคลิปนี้วันขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปขอบคุณมากๆนะคะ ยังไงเจอกับวันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากจริงๆค่ะ ที่ยังอยู่ด้วยกันนะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอยู่มาตอนจบหรือไง ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนไปแล้วค่ะ นอนหลับนะคะทุกคน